ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ไปเราพี่เข้าไปไปเข้าไป เข้าไปเลย Toyota Estima ตัวนี้ปี 2004 ครับ Estima ปี 2004 น้ำยาหาย น้ำยาแอร์หายครับตัวนี้ ซึมอะ แผงรั่วเลย แผงรั่ว อันนี้ครับเบื้องต้นเจอแผงคอนเดนเซอร์ซึมนะครับ นี่เป็นรอยจุดๆอยู่ข้างใน อยู่ข้างใน รอยจุดๆดำๆคือรอยซึมรอยรั่วเป็นจุดดำๆนะครับ ถ้าจุดดำๆคือรอยรั่วฮะ ก็มีหลายจุดนะหลายจุดอยู่ข้างในนี่มีหลายจุดนะฮะ แต่ที่เห็นจุดใหญ่ๆก็จุดเนี้ยจุดใหญ่ๆข้างบนเนี้ย ข้างล่างอีก 2-3 จุด ฝั่งนี้อีกเยอะเลย ฝั่งนี้อีกหลายจุดฮะ คือจุดดำๆคือรอยรั่วนะครับรอยคราบน้ำมันออกมาเนี่ยเห็นไหมครั้งนี้ คราบน้ำมันออกมาในครั้งนี้ดำ มาเนี่ยครั้งนี้จะเป็นจุดๆจ้ำๆคือ คราบน้ำมันออกมานะครับสังเกตง่ายๆนะฮะ ถ้ามีรอยจ้ำๆดำๆนี่ออกมาแสดงว่าน้ำมันมันออกมา แล้วก็มีฝุ่นมาเกาะมันก็จะดำนะครับ เอาแสงไฟแสงไฟไป เนี่ย ในข้างบนนี้1จุดข้างล่าง1จุดมีหลายจุดครับหลายจุดโอเคนะครับ เบื้องต้นก็เจอ แผงคอนเดนเซอร์รั่วครับ Estima มาตรวจเช็คดูเติมยาใช้ก่อนครับเติมยาใช้ก่อน มันยาวิ่ง control valve มันจะสูงไปนิดนึงครับ control valve จะสูงไปหน่อย control valve จะสูงไปหน่อย control valve ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ control valve จะสูงไปนิดนึง ธรรมดาอยู่ประมาณสัก30ขึ้นสูงไปนิดนึงแต่ control valve มันก็ไม่ได้ไม่เสียครับก็ถือว่า ไม่ค่อยดี นะครับ control valve ไม่ค่อยดี เริ่มลงมาหน่อยแล้วครับ control valve เริ่มลงมาแล้วนะ control valve เริ่มลงมาแล้ว มันต้องลงต่ำกว่า40นะฮะ ถ้าสูงกว่า40จะไม่ค่อยดี โอเคครับน้ำยาเต็มแล้วน้ำยาเต็มแล้ว โอเคน้ำยาเต็มแล้ว Estima 2004ตัวนี้เหมือนกับ เครื่องแคมปิ้ง แคมปิ้ง Control valve ลงมาแล้วครับ มันต้องต่ำประมาณ30นะครับ อันนี้อยู่ประมาณ200ที่2ตู้ครับ2ตู้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่นี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับ อยู่ในเกณฑ์นี้ถือว่าโอเค control valve นะครับเมื่อกี้มันขึ้นมา40นะครับลงมานี่ ลงมาอย่างนี้ก็โอเคใช้ได้ แต่เมื่อกี้มันขึ้นสูงจังมัน ยาขาดนะขึ้นสูงครับ มันต้องใส่ข้างนี้เข้าไป มันต้องใส่ข้างนี้ฮะต้องใส่ข้างนี้ถึงจะถูกต้อง